บ้านปากลา ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอโขงเจียม ระยะทางห่างจากอำเภอโขงเจียม 63 กิโลเมตร ระยะทางห่างจากจังหวัดอุบลราชธานี 137 กิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น 460 คน 131 หลังคาเรือน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน1แห่ง และที่พักสงฆ์3แห่ง การดำเนินโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน
เราอยู่ที่บ้านปากลาหมู่ที่ 5 ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม นะครับ ซึ่งอำเภอได้ดำเนินการ Kick Off โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มี 2 โครงการด้วยกันครับ คือ 1 โครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง และโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ เรานำทุกส่วนราชการ ลงมาช่วยดำเนินการนะครับ ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วเราจะนำท่านเข้าไปชมว่าเราทำจุดไหนบ้างอย่างไรครับ ครับที่บ้านปากลามีทั้งหมด 8 คุ้มด้วยกัน นะครับ เราจะแบ่งหน้าที่รับผิดชอบโดยให้ส่วนราชการต่างๆ เข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการนำพี่น้องประชาชน จัดระบบจัดการ ปลูกพืชปลูกผักสวนครัวทำอะไรต่างๆ ตั้งแต่เริ่มต้นรวมทั้งการเข้ามาดูแลนะครับ ทั้ง 8 คุ้มนั้นอย่างเช่น คุ้มที่ 1 ให้ที่ทำการปกครองอำเภอ เป็นผู้ดูแลคุ้มที่ 2 สาธารณสุขอำเภอ คุ้ม 3 4 5 6 7 8 เราจะมีทั้งเกษตรประมงปศุสัตว์กศน นะครับ ลงมาดู ด้วยกันทั้งหมดนะครับ เราแบ่งงานกันทำและก็ ทำกันเป็นทีมนะครับ อย่างเช่น ในส่วนนี้ของปกครองอำเภอดูแลนะครับ ได้นำทีมอสเข้ามาช่วยพี่น้องประชาชน นะครับ มีทั้งข่าตะไคร้พวกขิงพวกอะไรต่างๆ เราทำรั้วให้นะครับ เพราะว่า จะทำให้รั้วกินได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอารั้วไปกินนะครับ จะมี <laughs> พวกไม้เลื้อยพวกอะไรที่เป็นมีประโยชน์ต่อ พี่น้องประชาชนนะครับ นี่มีหมด บักเขือบักแข้ง น้ำใบบัวบก ใบบัวบกนะครับนี่ใครที่ช้ำในมาได้ นะครับ มีพวกตำลึง ได้หมดนะครับใบหญ้านาง ไปหาขุดตะละไมมานะครับได้หมดเลย นี่ มะเขือนะครับ บ้านเขาว่าบักเขือคืนนะครับ ถ้าภาษากลางอาจจะมะเขือขมขื่นผักบุ้ง อยู่สูงหน่อยผักบุ้งลอยฟ้านะครับนี่ผักบุ้งลอยฟ้า นี่ใบกะเพรา มีหมดมีหอมมีผักกาด ตะไคร้ มีหมดครับต้นพุทธรักษาก็มีทุกบ้านจะปลูกต้นพุทธรักษาสำหรับไหว้พระนะครับบ้านนี้เป็นบ้านที่ คน มีศีลธรรมกันนะครับไหว้พระทุกวันพระนะครับเราถึงมีต้นดอกพุทธรักษาไว้ นะครับเยอะมากบ้านปากลาตำบลนาโพกลางนะครับอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอโขงเจียม นะครับห่างจากตัวอำเภอประมาณ63กิโลเมตร นะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกล นะครับ เป็นแหล่งชุกชุมของปลา นะครับเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งประมงของพี่น้องในพื้นที่ อยากเชิญชวนทุกคนมาดูนะครับธรรมชาติสวยงาม นะครับตลอดริมแม่น้ำโขงตรงนี้นะครับบ้านปากลาจึงอยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับมา เที่ยว มาเยี่ยมชมมาดูโครงการต่างๆที่บ้านปากลานะครับมีปลาแซ่บหลายก็อยู่ที่นี่นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับและขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับที่ท่านจะมาเยี่ยมชมพวกเราขอถือโอกาสสวัสดีไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ